วิริเยนะทุกขมะเจติ บุคคลจะล่วงพ้นทุกข์ได้เพราะความเพียร พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าไม่มีบุคคลใดในโลกที่จะไม่มีความทุกข์ ธรรมโอสถนั้นจึงเป็นยาวิเศษที่จะสามารถรักษาได้ทั้งโรคทางกายและโรคทางใจ ดิฉันณญาณนรินทร์ขวัญ มาเป็นสะพานบุญเชิญชวนบอกบุญกัลยาณมิตร ญาติธรรม และศิษยานุศิษย์ สมัครเข้าร่วมโครงการทำดี หนึ่งร้อยหนึ่ง วัน บูชาคุณแม่พ่อ สานต่อปณิธาน ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร โครงการนี้เริ่มวันแรกวันที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังสามารถสมัครได้ถึงวันที่ เก้า กันยายนนี้ค่ะ นับว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ตลอดระยะเวลาในช่วงเข้าพรรษา สาม เดือนนี้ เราสามารถที่จะทำบ้านของเราให้เป็นวัดกันได้ค่ะ คือสวดมนต์ ทำวัดเช้า ทำวัดเย็น เดินจงกรม และนั่งสมาธิ หากท่านที่ไม่ค่อยมีเวลาเราก็สามารถทำสมาธิอย่างง่าย หรือที่เรียกว่าวิทิสาสมาธิ คือปฏิบัติในช่วงเช้า ห้า นาที กลางวัน ห้า นาที และเย็น ห้า นาที รวมการปฏิบัติได้ตั้งวันละ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ดีกว่าที่เราคิดว่าจะทำแต่ก็ไม่ได้ทำเลย และหากท่านที่ไม่มีเวลาจริงๆ หาช่วงเวลาใดก็ได้ปฏิบัติให้ได้วันละ สิบห้า นาที ก็เป็นการสั่งสมบุญบารมี เป็นการสะสมอริยทรัพย์ และนับว่าเป็นผู้ที่ไม่ประมาทแล้วค่ะ เวลาเป็นสิ่งที่มีค่าที่เราทุกคนต่างก็ได้เท่าเทียมกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรามักจะบอกว่าเราไม่มีเวลา แต่เรามักจะฆ่าเวลาด้วยการที่เล่นไลน์ เล่นเฟซ หรือว่าสื่อโซเชียลต่างๆ หากปรับเปลี่ยนเวลาตรงนั้นมาเป็นการสั่งสมบุญของเรา เปลี่ยนจากวิกฤตโควิด สิบเก้า มาเป็นการสะสมอริยทรัพย์ร่วมกันนะคะ มาสร้างพลังบวกที่เริ่มต้นจากตัวเรา พลังบวก พลังความดี กระแสแห่งความดีงามนี้เปรียบดั่งที่เราจุดเทียนคนละเล่ม จุดต่อๆกัน ความสว่างพลังงานบุญกระแสแห่งความดีงามตรงนี้นั้นก็จะครอบคลุมไปทั่วไทยและทั่วทุกๆมุมโลก ดั่งปณิธานที่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ท่านปรารถนาให้โลกนี้ประสบกับความสุข สงบ และสันติค่ะ